ฝากเพื่อนๆกดติดตามตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Rita Kitcat แล้ววันนี้นะคะเรากลับมาอีกแล้วเกม Roblox นั่นเอง map ที่ทุกคนเห็นอยู่นะคะ ชื่อ map ว่า Doors นั่นเองนะคะ วันนี้นะคะเราเนี่ยจะพาน้องๆเนี่ยเข้าไปสู่ประตูที่ หนึ่งร้อย ได้หรือเปล่าไม่รู้นะคะ แต่จะพยายามนะคะ อีกแล้วนะคะกับ อี พี ที่ สาม ของ map Doors นะคะ แล้วก็มีเอ่อเรียกว่าผู้ท้าชิงนะคะ เป็นน้องน้องเอเชียนะคะ น้องไอด้ามะนาว น้องลาล่าใบเฟิร์นโทมัส แล้วก็เทนนิสนั่นเองนะคะทุกคนก็เดี๋ยวไปลุ้นกันนะคะว่าวันนี้เราจะไปได้ไกลกันแค่ไหนกันเชียวนะคะ โอเค เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนี่ยเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า ไป
Fly fly like a butterfly wing wing
โอเค
wing
โอเค ไป
อะไรวะ
เราไปเริ่มกันเลยดีกว่า โทมัสพร้อมไหม
I don't know ค่ะ
โอเค มา
เป็นคนแรกแน่เลย
มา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  ตามมาค่ะ ตามมาค่ะ ตึง
เย็บเย็บกระโดดเลย
อุ้ยพี่ริต้าลืมเปิดเสียงในเกม
เย็บ Oh I saw this doll is very cute.
Really?
Wow. Yeah, it's very cute. Wow. Its name is Squish.
It's very cute นะ ปกติพี่ริต้าแบบเสียงเท่าไหร่ก็
Its its name is Squish.
โทมัสเข้าไปยังอ่ะ
I I อะไรนะ
I เข้า already
อ๋อเข้าแล้วค่ะ
โอเค
ใช่
I เข้า already โอเค fine
Thank you.
<laughs> and you?
Yes.
Yeah.
I'm fine.
<laughs> I'm fine.
I'm fine.
โอเค
Fly like a butterfly.
ได้ไล่เลยนะ butterfly รายงานตัว
Wing sweet.
นี่นะคะ วันนี้เราจะมาสอนโทมัสนะคะ ในการเล่น map Doors นะคะ ก็คือหลักการนะคะของ map Doors ไม่มีอะไรมากนะคะ คือตามตูดไอด้าแค่นั้นค่ะ
Yes.
เย้ไหน ตูดไอด้าอยู่ไหน
I will fly.
ตูดไอด้าสวยมาก
ไป
<laughs>
มันเปิดให้ดม
Wow.
เลย
Whoa, what is that?
ตูดให้ดม
Oh.
มาแล้วมาแล้วมาแล้วไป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 
I scared.
นี่นะคะเราก็แค่รอนะคะ
How to play?
ให้ให้ให้ไอด้านะคะเอากุญแจมานะคะ
ย่อไม่ได้อ่ะ
How to into the door เอ้ย into the door คะ
กด กด E ค่ะ กด E แล้วก็จะเข้าไปในตูดไอด้าค่ะ
โอเคค่ะ ว้าย I scared. Can you leave?
<laughs> เราจะได้ยินเสียงโทมากีแน่ๆเลยอ่ะ
ประตูไหนมันจะมีประตูสองใบอะ
แน่นอนค่ะพี่ตายังกรี๊ดเลย
ประตูหนึ่งอ่ะมันจะเป็นประตูแบบอุ้ยเจอเทียน
ช่วยด้วย เฮ้ยรอด้วย
โอ้ยพี่ริต้านำว่ะทุกคน
รอด้วย
พี่ตาเราเราก่อนเราก่อนแป๊บนึง
รอด้วยรอด้วย รอด้วยรอด้ว
<laughs> ขำโทมัส
ย
น้องๆรีบมากค่ะ
ว่ะ ขำโทมัสว่ะ
ก่อนนะคะ
Can you please wait me ค่ะ
เนี่ยเวท อยู่เวทอยู่
I will Hello.
โทมัสอยู่ไหน
Can you leave please?
พี่
ก่อนนะคะ
อ๋อนี่ไงโทมัส
Can you leave please?
นี่ไงโทมัสก็อยู่กับพี่ริต้าไม่ใช่เหรอ
I will follow มะนาว
อ๋อนี่คือมะนาวเหรอพี่ริต้าคิดว่าไอด้าไอด้าอยู่ไหนอะตายแล้ว
Hey. Where,
มะนาว บอกมะนาวบอกด้วยนะตายแล้วไปเจอใครเลยทำไงดี
where are you going? What ทาง
ทางไหน
อ้าว ยังไม่เปิดดีกว่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวลงไปดูให้
ไปไหน I scared. I scared.
โทมัสก็คือรับบทก็คือโอ้โหอุ้ยโทมัสน้ำตาไหลเลยอะกลัวขนาดนั้นเลย
Yeah, I อะไรอ่ะ I wear anime มา
เปิดแล้วค่ะ
โอเค
โอเค
อย่าเพิ่ง
ไปกัน
ค่ะ
ไปนะรอแป๊บนึงรอแป๊บนึงรอก่อน
ทำไมอะ
Hello แฮร์รี่ค่ะ
ฮัลโหลไม่
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไปไปประตูไหนประตูนี้เหรอเก้าเหรอ
ใช่ใช่
I scared. I don't I don't want to lose. I don't want to win because I no I can't save you guys นะคะ Don't trust me.
มัน จะมีของให้ซื้อ
ไม่เป็นไรโทมัสรวย Robux อยู่แล้วถ้าตายก็แค่ซื้อ Robux โทมัส
โอ้ยตกใจ
มันจะได้แค่รอบเดียวเองนะ
เฮ้ยกระพริบปะ
วิ่งไปกับพี่ไปกับพี่
กระพริบอ้าวกด E กด
อุ้ยเข้าแล้ว
E ที่ตู้กด E ที่ตู้
เลยรอเลย
เข้าแล้วเข้าแล้วเหมือนกัน
รอเลยมาแล้ว
เข้าแล้วเข้า
ออกได้ยังอ่ะ
ออกเลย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 
มีคนแย่งตู้
อุ้ยไม่เจอใครเลยอ่ะ
มันนะ
เฮ้ยช่วยด้วยเฮ้ยเมื่อกี้เผลอ
โอ้ยมองใครไม่เห็นเลยอ่ะช่วยด้วย
เมื่อกี้เผลอเข้าร้านอ่ะอุ้ยแต่ว่าออกไปได้นะ
โอ้ย
เราขอโทษ
ไอ้มะนาว
เอเชียหรือใครนี่แหละแย่งตู้เรา
มะนาว
มะนาวตายเหรอ
ค่ะ
ขอโทษเราเราเผลอไปแย่งตู้มันเรา
เฮ้ยหนูรอดมาได้ค่ะ ว้าว
เอา
I'm noob
ตายแล้วโธ่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะมะนาว
I'm noob but I can survive. Oh, can you please
ขอโทษ จริ ง
wait me? Oh, oh, oh why?
อุ้ย เอเชียตายด้วย
It's here.
นี่ไงโทมัสก็ตามมาสิ
เอ๊ะ อุ้ยตกใจมาเลยค่ะมาเลยค่ะ
I scare.
อยู่ไหนอะมองไม่เห็นอ๋ออยู่นู่นอยู่นู่นมานี่มานี่คือเราไม่มีไฟไงเราต้องโอเคโอเค
ออกไง อืม Can you please just with me
เก็บ น้ำยาวิตามิน
กันอยู่ตรงนี้
ค่ะ
ของหนูไป
เออ
<laughs> เสียงโทมัสไม่ค่อยสู้ดีนะฮะ
อุ้ย
อุ้ยอะไร
ประตูที่อะไรอ่ะเอาแล้วเอาแล้ว
สิบเจ็ดทำไมอะว้ายตัวอะไรอะ
อุ้ยพี่จำได้ริต้าจำได้
ทำไมมันมันมีอะไรหรือเปล่า
อ่อนกว่า
ไอ้แบบนี้อะมันมันจะมีสุ่มสุ่มประตูไงถ้าเราเลือกผิดประตูมันจะมันจะอะไรนะ damage ไปเยอะเลยแหละ
อะไรลากเข้าไปแล้วแล้วเลื่อนแล้วก็จะลด
เออ
ลดไปเยอะเลย
น่ากลัวใช่ไหมโทมัสไม่เป็นไรนะ
ต้องพยายามจำเลขประตูได้
เยอะ
ไปสู้ๆ
อันนา
ไอ้เอ้า
ไม่น่าเลยเราขอโทษค่ะ
เอ้ ยรอก่อนรอก่อน
นี่ไงรออยู่รออยู่
เอ้ ย
เฮ้ยโทมัสอยู่ไหนอ๋อเนี่ยมาแล้ว <laughs> อย่าทิ้งโทมัสสิโอเคเดี๋ยวพี่ริต้าตามตูดให้โอเคโอเคเดี๋ยวโอเคโทโทมัสเดินไปเลยเดี๋ยวพี่ริต้าอยู่หลังให้
ยาย
ไปได้
เดี๋ยวพี่ริต้าเดินหลัง
ไฟกระพริบหรือเปล่า
เหลือกันกี่คนเนี่ยห้าคนหรือเปล่า
ห้าคนห้าคนเฮ้ยไฟกระพริบ
ไม่ใช่
พริบเราเข้าตู้ค่ะ
อ้าวไฟกระพริบโทมัส โอ้โทมัสเข้าตู้คนแรก โทมัส
เฮ้ย
โทมัสเราไปไหนเดียโทมัสเราอยู่กันสองคนอะ
ไม่เฟิร์
โทมัส ไม่เห็นเลย โทมัส
อุ๊ย
เอาไงดี เอาไงดีโทมัส
ที่ไหนอ่ะ นี่นี่นี่ ไม่ได้หรอกผมมาด้วยอ่ะ
เออ ขำมา
ไม่รู้เล
มีคนเสียไป
ก
ย
ยืนมองหน้ากันสองคนหุยใบเฟิร์นตายแล้ว
ได้เลย
ทำไมต้องตายด้วยว้าวว้าว
ยังค่ะยังค่ะ
โทมัส โทมัสแป๊บนึงเหลือกี่คน
ขนาดนี้ลาไล่มีอยู่ห้อง
แต่นะ
เหลือสามคนเหรอ
เดี๋ยวนะ เหลือสามคนเหลือสี่คนสี่คนเหลือสี่คน
ลาล่าลาล่ามาลาล่า
ลาล่าด้วย
หุยลาล่าบอกใบเฟิร์นเราขอโทษป่ะมีการแย่งตู้กันนะคะศึกแย่งชิงตู้
สู้ชีวิต
ไปไปไป
ไปเลยค่ะไปเลยไม่ไม่ไม่ต้องลงมาไม่ต้องลงมา
ไม่เอาเราจะตามตูดไอด้า
คือเรายืนจองตู้แล้วมีคนมาแย่งแย่มาก
ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะ
แต่เฮ้ยไฟกระพริบ
ถือว่าเป็นการเสียสละกระพริบเหรอ
เป็นตัวตึงเลย
ไฟกระพริบไม่ใช่เหมือนกระพริบอะลองเข้าตู้ก่อน
ไม่มีตู้ให้เข้าเอาตายแล้ว
มันมีลูกตา ไม่ต้องเข้าไม่ต้องเข้า
อ้าวจริงเหรอ
ไม่ต้องเหรอเออไม่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
มันจะมีตัวอะไรไหมอะ
แล้วไปพี่ต้าเขียนแล้ว
พี่ลิต้าจะเจอซิกและพี่ลิ
ไม่มีไม่มี
แต่
ต้าสู้ๆนะ
อุ้ย นี่ไฟไฟกระพริบหรือเปล่า
กระพริบปะ
อ๋อซิกซิกมาซิกมาไม่ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
มันมี
ถ้ามาแล้วบอกด้วยนะเฮ้ยลาล่าลาล่าอยู่ปะเนี่ย
แล้วล่ะ
อาจจะแหลกหน่อยนะ
ลาล่าหายไปเลยอะกลัวกลัวลาล่าตามไม่ทันอะ
น่าเป็นไรอ้าวดาราอยู่ไหนอะ ดารา
เนี่ยลาล่ามาแล้ว
เจอกุญแจไหมไม่เจอ
<laughs> ขำหน้าโทมัสวะ หน้าโทมัสนี่คือเหมือนหน้าหน้าตอนเนี้ยที่โทมัสเป็นอยู่เลยอะ
ค่ะ
คือสามารถ imagine หน้าโทมัสได้เลยอะ
แล้วพี่ตาก็จะล้อเลียนหน้าโทมัส
<laughs> มาลามาลามา
เนี่ยเจอกุญแจแล้วไปค่ะ
ตู้อยู่ไหนวะ ไอ้โทมัสไปก่อน
ทำไมหนูไม่ใช้น้ำยาวิตามินวิ่งเลยวะเออก็งงตัวเองอยู่
เสียงใครเนี่ย
หนู
มะนาว
อ๋อมะนาว
อ้าว
ประตูนี้มีอะไรปะเนี่ย
ไม่มีไม่มี
โอเค
ปิ๊กจะมาแล้ว เฮ้ย เอ้า
คืออะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ตกใจอ่ะ อะไรอ่ะไม่เล่นเราได้ไหม
คืออะไรอ่ะ เดี๋ยวทำไม พี่ดิต้าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไรอ่ะ
งง
สามสองเชื่อเราไปประตูสามสอง
เฮ้ยถึงประตูด่านที่ห้าแล้วอ่ะมะนาวจำได้ปะมะนาว
ไอด้าทำไมเหรอเกิดอะไรขึ้น
ลองไปประตูสามสองดู
เนี่ยมันมีสองประตูเห็นไหมเนี่ยสองประตูเนี่ย
อ๋อเราเข้าผิดอะเหรอ
ก็คือถ้าประตูไหนเราถ้าเราเลือกผิดอ่ะคือมันจะมีผีตัวออกมาแล้วมันก็จะเลือดลดไปเยอะเลย
แล้วเมื่อกี้เมื่อกี้เราเข้าประตูไหนกันไปอ่ะ
ไปสามสองก่อน
จำไม่ได้อ่ะมะนาวจำได้ปะ
สามสองลองเข้าสามสอง
สองอ๋อสองสามสองหรือเปล่าใช่ปะเออใช่
โอเคโอเค
เกือบแล้วเกือบแล้ว
โอ้ย ไม่มีอะไรแล้วโทมัสไม่มีอะไรแล้ว
มาแล้ว ค่ะ
โทมัสจะคิดว่า
โทมัส
ไป
ทำไมโทมัสค้างอยู่ตรงนู้นอะ
เฮ้ยเธอ
เลย
แล้ว
โทมัสวิ่งนะ
โทมัสเตรียมเตรียมนะ
โทมัสเตรียมนะ
ถ้าก็ไม่กดกดชิปแล้วกดชิป
เราเห็นไปได้
กดชิป
ว้ายตันอ้า น่ากลัวจัง จะรอดไหมโทมัสรอดไหมโอ้ยพี่ลิต้าไม่เจอใครเลยอะ
อันนี้สักขวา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 
โอ้ยพี่ลิต้าตายแล้ว
ขวาขวา
พี่ลิต้าตายแล้วอะ
แล้วไม่ไม่เล่นแล้วกลัว
โทมัส
ไอ้ระวังมือกับไฟพี่ใต้ระวังนะระวังนะ
พี่ลิต้าตายแล้วค่ะ
เอ้า
ตายแล้วตายแล้ว โทมัสตายแล้วใช่ปะ
แล้วเล่นเล่น ไม่
เอ้า
หนูออกก่อน
หนูออกก่อน
โอ้ พี่ตาพี่ตาโลบักโลบัก
Robux เหรอให้เกิดใหม่เหรอ
ใช่
โอเคได้ ได้
เอาเลย
รอก่อนนะ
โอเค อุ้ยไปหมดอีกแล้ว
อุ้ยเสียดายโทมัสไม่มาแล้วอ่ะ
ตาไหนเนี่ย โอ้ ออกจากเกมแล้วเหรอเอ้ยออกจากแมป
โทมัสบอกหนูออกจากดิสแล้วค่ะ โทมัสสามารถกดเข้ามาดูพวกเราเล่นได้ไหมอ่ะ
ดูได้แต่ไม่รู้ว่าโทมัสออกออกจาก map ไปยัง
อืม
ไปแล้ว
อุ้ยเนี่ยกุญแจ
ไม่อยากเล่นหนูแล้วอ่ะ
<laughs> น่ารักอ่ะ
วัดขอ
อุ้ยแต่จริงๆพี่ริต้าไม่น่าซื้อ
ก็
Robux มาเลยพี่ริต้ารู้สึกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวก็ตายอีก ไม่น่าไปรอดอ่ะไม่น่าเกินห้าสิบด้วยซ้ำ น่าจะตายที่ map ห้าสิบอ่ะ
จะห้าสิบแล้วพี่ต้า
ห้าสิบก็คือนรกค่ะ อุ้ยมองอะไรไม่เห็นเลยลาล่ามา
ไอ้ด่านที่เราถึงล่าสุดมันมีสี
กระพริบปะ
ไปกระพริบไปกระพริบไปกระ
ใช่ปะ
กระ
พริบ
กระพริบเข้าตู้เข้าตู้
พริบ ลาล่าเข้าตู้ทันไหม
ไอ้ด่านล่าสุดที่เราอยู่เราเราเราไอ้ด่านที่มันไอ้ด่านที่เราอยู่ล่าสุดเนี่ยมันมีซีไหม
มีมีไหม
ออกได้เลยไหมอ่ะ
ออกเร็วเร็วเลยเอ่อด่านล่าสุดเหรอ เหมือนจะมี
มองอะไรไม่เห็นเลย
ที่เราก่อนออกอ่ะก่อนออกอ่ะที่มันที่มันห้องยาวๆอ่ะ
มันจะมีสองประตู
อ๋อมีมีมีอ้าว
โอ้โห เวลาเล่นดอทีไรฉันก็จะจบที่ตรงนั้น
<laughs> จบจบตรงที่เมื่อกี้เหรอ
ใช่
อืม
เหมือนกันพี่เรต้าก็ส่วนใหญ่ก็จบที่ตรงนั้นอะ
ไปต่อไม่ได้อ่ะคือมันกลัวเวอร์
<laughs> โอ้โหน่า
โทมัสยอมแพ้ อ้าว
ซิกคือเราจะไม่ผ่านเพราะแหลกมาก
ขนาดรูปผีเขายังกลัวเลยคิดดู
ไป สี่สิบแปดแล้วป่ะ ยังไม่เจออายเลยอ่ะ
ใช่ ยากมันยังไม่มาแหละเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยดูให้ อุ้ยห้าสิบแล้วห้าสิบแล้วเดี๋ยวได้ขอหาเล็กแป๊บนึง
ขอก่อนพี่ริต้าอย่าเพิ่งไปนะ
อะไรนะ
หาของก่อน
หาของก่อนโอเค
เอ้ยอย่าอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่ง
ไม่เชื่อแบบที่มันมี jump scare เลย
แล้วพี่ริต้าต้องช่วยหาอะไรไหมอ่ะ
ไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลย
ไม่ต้อง
โอเคโอเค
หาสมุดได้หรือไม่ต้องหาก็ได้แต่แอนิเมชันของ Figure คือโคตรโหดอะน่ากลัว
แล้วพี่ริต้าจะไปไหนดีเพราะพี่ริต้าหาไม่ได้อะหาไม่เป็นแน่นอน ไปไหนดี
พี่พี่ต้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
ตามไอด้าไปละกัน
ตอนเรา
โอเค
ตอนเราตุยมีคนเก็บ
สีมันมี jump scare ไหมอ่ะ
ตอนเราตุย
มีมีมีพอต่อพอเราโดนตัวซิกอะ
อยากทำเหลือ
ว้ายหาไอด้า
เอ้ยเดี๋ยวตัว
ไว้
ไอด้าไอด้า
Figure Figure
โอ้โหเดียที่ออกก่อนอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ต้ารอรอตรงนี้ไปก่อนนะอย่าอย่าไม่ไม่ไม่ต้องเดินไปไหน
ได้ได้คือมันจะไม่มาตรงนี้เลยใช่ปะ
ไม่มาไม่มา
โอเคได้ได้ได้
มันจะ มันจะเดินผ่านมันจะไม่เห็น
โอเคได้
ถ้ามุงเยอะอ่ะถ้ามุงเยอะอาจจะตุยเลย อาจจะตุยแบบตุยหมด
โอ้ย ไม่ชอบ Figure อะชอบตายตรงนี้บ่อยมาก อ้าวเป็นไงอีกแล้ว
ดูซิว่าวันนี้เราจะไปกันถึงร้อยเลยไหมเรามีกันอยู่สามชีวิตพี่ริต้าใช้ Robux ไปเรียบร้อยแล้ว
นะครับอย่าอย่าตายเราต้องใส่ชีวิตให้
พี่ริต้าไม่น่าถึงร้อยแต่พี่ริต้าคิดว่าน้องๆอาจถึงร้อย
อุ้ย อุ้ย พี่กาไปไหนวะ
คือตอนเข้าตู้อะคือเรามักจะเข้าแบบนานๆอ่ะ
นานๆจนเลื่อนรถใช่ปะ
จนจนมันมีแบบอะไรน่ากลัวน่ากลัวออกมาแล้วเราก็แบบใช่แล้วเราก็แบบ
แดงๆใช่ปะ
ออกมาจากตู้เลย เมื่อกี้พี่ต้าก็เป็นเหมือนกันใช่ปะที่ออกมาพร้อมกันอ่ะใช
เป็นเหมือนกัน ใช่ใช่
่
เราออกมาพร้อมกันแล้วเราก็มองหน้ากันแล้วก็แบบจะไปทางไหนดีโคตรมืดเลยอ่ะช็อตนั้นโคตรตลกอ่ะ
อืม
ลาล่าคือไปแอบเข้าไปแอบในในในตู้แล้วล่าสุด <laughs> ไอด้า
ไม่กล้าไป
ไอด้างานหนักหน่อยนะลูกนะ
ไม่กล้าไปฝั่งนู้นไม่กล้าไปฝั่งนู้นอ่ะ
ลาล่าทำไม
เฮ้ย
ทำไมตัวมันทำไมตัวมันมาหาเราอ่ะเฮ้ยมันโอ้ยมองมันผ่านไปแล้วอุ้ยน่ากลัวจัง
เฮ้ยแต่ มันมองไม่เห็นมันมองไม่เห็น
บอดค่ะ
แล้วไปเกือบแล้วเกือบแล้ว
หู
แค่ได้ยินเสียงก็กลัวแทนเลยค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว
น่ากลัวจุง
ไม่ชอบเสียง Figure อะ
เสียงไม่หลอนหูใช่ปะ กดปิดเสียงไปเลยไอด้า
โอ้ไม่เราต้องฟังเสียงผีอื่นๆด้วยไง
อ๋อก็จริง ว้าต้องคนจิตแข็งจริงๆเล่นแบบนี้
แต่ว่าไม่โว้ย
เดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วไอด้าวนมารับตรงนี้ด้วยนะคะแล้วค่อยเดินไปพร้อมกัน
ได้
ไม่ชอบให้มันเดินผ่านเลยอ่ะ
เอ้ย เว้ย
ไอด้าอย่าตายนะ
ก่อนอย่าเพิ่งขยับอย่าเพิ่งขยับ
ยังไม่ยังยังไปไม่ตุยครับ
อยู่มุมมุมก่อน รอให้มันขึ้นไปด้านบน
อีกสองเล่มน่าจะอยู่ด้านบนเดี๋ยวรอให้มันอันนี้ไปแป๊บนึง เดี๋ยวรอให้มันลงมาอีกรอบหนึ่งแล้วเดี๋ยวค่อยขึ้นไปด้านบน
นี้มีหลักการด้วยนะฮะ
กีตาร์ไปเลยไปเลยไปเลย
ไปเลยเหรอครบแล้วเหรอ
ไปเลยไปเลย เหลือเหลือ
อ๋อตามตามตาม
น่าจะอยู่ด้านบนนะที่เหลือ
โอเค แล้วให้ให้ให้พี่ริต้าไปแอบตรงไหนก่อนนะ
อาจจะอาจจะตามมาตามมาเออมันมามามาแอบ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 ก่อนแอบก่อน
แอบตรงไหนอะตรงนี้เหรอ โอเค
หลังหลังโซฟาก็ได้นะ
มันเหมือนมาตรงนี้เลยอะ
แต่รอบนี้ ไม่ไม่มาลงมาลงไปละพี่ต้าตามมาตามมาตามมา
โอเค โอเค โอเค
ลาล่า
ไปแล้วไปแล้ว
ใจไม่ดีเลย
ให้พี่ริต้าแอบตรงไหนก่อน
พี่ต้ารอรอ ตรงนี้แค่แค่ตรงนี้เดี๋ยวหนู
เราตรงนี้นะโอเค โอเค
ฮะ
เฮ้ย มัน มันเหมือนเข้าไม่ได้อะ อันนี้คือพี่ริต้าเข้าแล้วปะ
ฮะอ่าฮะใช่ใช่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูแป๊บนึง
ของสมุด
เหลือดาวอ่ะ
เฮ้ยมันมี เหมือนมีตัวอะไรเข้ามาใกล้ๆมากๆเลย
ไอ้ฟิกเกอร์นั่น
น่ากลัว ไม่กล้าหันไปมองกันเลยทีเดียวเชียว
หลอกอะไรสักอย่างนี้แหละ
เสียงมันใกล้มาก
เฮ้ยหาไม่เจอมันเหมือนมันอยู่ด้านล่างอยู่อ่ะ เออไม่อยากลงไปอะ
แปลว่ามันอยู่ด้านล่าง
มันน่าจะอยู่ด้านล่างอีกอ่ะ
ไอ้ด้านระวังนะมันกำลังเดินขึ้นมา
เหลือดาวกับ
มันไปฝั่งนู้น มัน
เห็นแล้ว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 
มันมันยังอยู่ข้างบนอยู่ มันยังอยู่ข้างบนอยู่
ลาล่าไปช่วยกับเราหน่อย <laughs> ไม่กล้าไปคนเดียว
เฮ้ย เดี๋ยวลาล่าตายเปล่าวิลาล่าวิลาล่าไปแล้วอะลาล่า ลาล่าโคตรเพื่อนเลยอะ ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเจ้าของช่องจะนั่งรอชิวๆอยู่ตรงเนี้ย ว่าอะไรนะ
เอ๊ะ
สู้ๆครับ
เอ๊ะลาล่ามาแล้วเย้
ลาล่าระวังนะ เหมือนตัวนั้นมันกำลังขึ้นมา
มันขึ้นมันขึ้นแล้วมันขึ้นไปแล้ว
โอเค โอเค
นี่ไงเจอละ เนี่ยได้ดาวแล้วเหลือเหลือไอ้สี่เหลี่ยมมันนั้นน่ะ เฮ้ย เอาหลุด
หลุดเหรอ
โอ้แล้วมันหลุดเลยตอนนี้
หลุดแบบหลุดเลยเหรอ
เออออกจากแมปเลยอ่ะโอ้
ทำไงอ่ะ
โห ต้องช่วยกันนะ
ทำใจค่ะหนูรู้
พี่ลิต้าอุตส่าห์เสีย Robux มาไอ้เด้อ
เฮ้ยแล้วมันหลุดตรงที่
ว่า ท้ายเดาเลยค่ะ
อะโอ้
ไม่เป็นไรพี่ลิต้าเดี๋ยว Robux เข้าตอนวันศุกร์ แล้วก็รออัดอีกที
ก็จบไปประมาณนี้นะคะสำหรับวันนี้นะทุกคนก็กรุบกริบนะคะ เนื่องจากว่าวันนี้น้องไอด้าเขา หลุดกลางครันทำให้ทุกอย่างคือจบหมดสิ้นเลยนะคะ ที่พี่ริต้าฟื้นคืนชีพมานะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ถ้าถ้าเกิดใครอยากให้พี่ริต้ามาเล่นต่อรอบหน้านะคะ ก็คอมเมนต์มาได้เลยนะ ถือว่าวันนี้พี่ริต้ามาได้ถึงประตูที่ ห้าสิบ เลยนะ ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ช่วยกดไลค์แล้วกด subscribe นะคะ กดติดตามกดกระดิ่งเก้งเก้งเป็นกำลังใจพี่ริต้าทำคลิปใหม่ๆด้วยนะฝาก ไอ จีด้วยนะคะ rita underscore kitcat แล้วก็ TikTok rita underscore kitcat นะ เพื่อที่จะได้ติดตามข่าวสารนะคะว่าพี่ริต้าเล่นกี่โมงทาง Story ไอ จี จะได้เข้ามาเล่นพร้อมกันนะคะ โอเคค่ะงั้นสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายทุกคน